ต้องถือว่างานเข้างานงอกทุกวันเลยนะครับสำหรับทางด้านแกเรธ เซาธ์เกตครับล่าสุดนี้โดนแฟนบอลแล้วก็แฟนๆนักลงทุนทั้งหลายนะครับผมโอ้โหกระหน่ำซัดแหลกแบบฉ่ำๆเลยทีเดียวครับกับผลงานการคุมทีมของแกเรธ เซาธ์เกตในทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับงานนี้เรียกได้ว่าแฟนบอลทีมชาติอังกฤษนะจะขอไม่ทนครับนักลงทุนก็ไม่ทนเหมือนกันครับ <laughs> เรียกร้องให้ เอฟ เอ เนี่ยสั่งปลดแกเรธ เซาธ์เกตนะครับกลางทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไปเลยนะครับแล้วก็พร้อมแนะนำทางด้าน เอฟ เอ อีกครับว่าให้ไปเจรจาเอาเจอเก้นคล็อปมาคุมทีมชั่วคราวเพื่อเพิ่มความหวังในการสอยแชมป์ในศึกครั้งนี้ครับเอาตรงๆนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะที่จะไปปลดกลางคันกลางทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้แล้วจะไปเอาทางด้านเจอเก้นคล็อปมาคุมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นในส่วนของแฟนบอลนะที่ประชดประชัน เอฟ เอ นะครับแล้วก็อยากจะกระแนะกระแหนทางด้านแกเรธ เซาธ์เกตนะครับผมจากผลงานสามเกมครับของทัพสิงโตคำรามเนี่ยแม้จะไม่พ่ายแพ้กับใครเลยแบ่งเป็นชนะเซอร์เบียเสมอเดนมาร์กล่าสุดก็ไปเสมอกับสโลวีเนียเข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับแต่ทั้งรูปแบบการเล่นและการจัดตัวการวางเทคนิคการเปลี่ยนตัวทั้งโอ้โหทุกอย่างนะครับมันมันเป็นอะไรที่แบบไม่เข้าตาที่สุดเลยครับคือเอาตรงคือมันไม่ได้เรื่องนะหมาไม่แดกครับทั้งทั้งที่นักเตะระดับโลกนะครับทีมครับแต่กลับเล่นเหมือนมีนักเตะ no name อยู่ในทีมเอา มีนักเตะ no name เนี่ยทั้งทีมเอาตรงๆนะครับถ้าคุมทีมขนาดนี้แล้วแต่ดันเล่นแบบกลัวๆกล้าๆกลัวๆไม่กล้าลุยแบบไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าทำอะไรเลยเน้นผลการแข่งขันอย่างเดียวก็ให้คนอื่นมาคุมแทนนะครับคุณต้องเข้าใจครับว่าอังกฤษเนี่ยเป็นทีมขวัญใจมหาชนครับชนะเนี่ยแค่เสมอตัวถ้าไม่ถล่มคู่แข่งบอกเลยครับยังไงก็โดนยับนะครับผมโดยเฉพาะนักลงทุนทั้งหลายนะครับ <laughs> อ่ะก็ฝากกันด้วยแล้วกันครับก็อย่างที่บอกแหละครับถ้าคุมทีมใหญ่ขนาดนี้แล้วทำได้แค่นี้ก็ออกไปให้คนอื่นมาคุมหน่อยครับสำหรับเกรซเซาเกตนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้